ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม กลับมาเจอกันอีกแล้วกับผมเหมือนอย่างเช่นเคย กับ apnsimtrue อี พี ที่ ศูนย์หก นะครับผม ไม่ต้องแปลกใจสำหรับหน้าจอตอนนี้เป็นการทดสอบ เล่น เอ พี เอ็น นะครับ หลังจากการตั้งค่าเสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผลลัพธ์นี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องโทรศัพท์และพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่กันด้วยนะ ก็ไม่อยากจะโม้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการตั้งค่า เอ พี เอ็น กันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ทำไปแล้วก็ขอให้โชคดีครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็น ก็ให้ ทำตามขั้นตอนที่ผมกำลังจะทำให้ดูตามในคลิปกันเลยนะครับ ต่อไปก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำมาหากินหน่อยนะครับ ก็ขี้เกียจพิมพ์ครับผมเป็นคนขี้อายพูดไม่ค่อยเก่งครับ ไม่อยากจะพูด โอเคกันด้วยนะเออ เออ ขออีกนิดนึงนะครับ สำหรับซิมที่ผม ใช้ตั้งค่าอยู่นี้ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้งานนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆ พลาดกันนะครับ อย่าลืมลองไปทดสอบตั้งค่ากันได้ เดี๋ยวจะหาว่า มีของดีแล้วซุ่มนะครับผม ก็อย่าลืมตรวจเช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยก่อนทำการ ติ๊กตกลงกันด้วยล่ะ เออ อย่าลืมนะครับ ฝากรีวิวค่า เอ พี เอ็น อี พี หก กันด้วยนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตของเรามีการ เปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใดนะ จะดีขึ้นหรือแย่ลง ก็ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนไปคอมเมนต์กันที่ด้านใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผม ส่วนตัวด้านล่างให้ใช้ค่าตามที่เครื่องของเพื่อนๆให้มานะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายก็อย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องก่อนกดบันทึกกันด้วยนะครับ โอเค สุดท้ายแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ก็ คงจะมีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ โชคดีขอให้ได้ผลกันทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับผม